หนูฝากถือตลอดเลย
ได้ครับ
ทำไมอ่ะอันนี้ง่าย
ขึ้นข้างบนเลยไหมครับ เดี๋ยวขอ
อุ้ยยังจะให้เรามี
แล้วก็ขึ้นได้เลย
ขอบคุณค่ะ ด่านแรกผ่านไปแล้วไวมาก
ฮะโอ้อันนี้ง่ายตรง
โอ้ยไม่ไหวหรอก
สูงชิบหาย
ด่านนี้
อันตรายนะเตย
แล้วเราสมมติเราพลาด
เออ เราคิดอยู่มีคนห้อยต่องแต่งก็
ไม่มี
ไม่มีด้วยเธอ แรกอะ จริงนะเราไม่ได้อะไรกับความสูงมากถ้ามันกระโดดฟิวอย่างเงี้ยมันก็มันเร็วไงแต่อันเนี้ยเนาะ
ก็คือ
พี่เขาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เชียร์เชียร์อีกนิดเดียวได้ ยังไหวอยู่จ้า
ไปอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ยังมีชีวิตอยู่จ้า แล้วเราจะไปยังไงอ่ะเธอ
ชิวๆเหรอคะ
อะไรนะพี่เขาว่าไงนะ
สามารถพิงชิวๆได้
ชิวๆได้ด้วย
โอ้ย
มาเลยมาเลยก้าวสุดท้ายเธอ
โอ้ยเธอเราลงบันไดเถอะ
นี่โอ้ยดูพี่เขาเดินดิ
ถ้าลูกค้ามีโอกาสแบบนี้นะคะ ลองทำท่านี้ดูค่ะท่านี้เราก็ถ่ายรูปมุมนี้ค่อนข้างดีค่ะ ถ้ามีโอกาสนะ
คิดว่าจะไม่มีครับ
อ๋อได้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสให้พิงใช่ไหมพี่ เธออยากได้รูปสวยเปล่าให้พี่เขาถ่ายให้อ่ะ
อันนี้สั่นไม่ได้เลยคนรู้ไปยังไง
มาจะสั่นหน่อยถ้าขึ้นสองเท้าเราจะง่ายขึ้นค่ะ เท้าเดียวจะเสียวนะคะต้องกลั้นใจขึ้นสองเท้าหน่อยนะคะ เอามือหนึ่งจับข้างเล่นแล้วก็มือหนึ่งจับเชือกตัวเองค่ะ ดีค่ะดีค่ะ โอเคค่ะ ลองดูลองดู ลองขึ้นไปยืนเฉยๆก่อนก็ได้ ลองยืนเฉยลองยืนก่อน ตัวเองสู้ๆเองนะลองดูค่ะ คุณลูกค้าลองดูค่ะ ดีค่ะคุณลูกค้า โอเค คุณลูกค้าพยายามไปจับเชือกด้านหน้าเลยค่ะเอื้อมมือไป จับข้างเล่นด้านหน้าด้วยนะคะ สับมือไหวไหม
ไม่ไหว
ถ้าไม่สะดวกก็เดินกลับมาได้เลยค่ะ ได้ขึ้นมาลองข้างบนถือโอเคแล้วค่ะ ลูกค้าเก่งมากค่ะ สู้ค่ะ
เธอนี่มันโง่เราไม่ไหวจริง
คุณลูกค้าเล่น กากบาทข้างล่างหรือยังคะ อันที่เป็นกากบาทข้างล่างตรงนู้นนะคะ
อันไหนอะ
กสักครู่นะคะ กากบาทอยู่ฝั่ง
เขาปล่อยมือ
อยู่อะไรกันนะ ที่เป็นเดี๋ยวกันนะใกล้ๆตรงริมอะค่ะ
อ๋อไม่ได้
ถ้าเกิดกากบาทได้เนี่ย อันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันมีที่จับสองฝั่ง มันจะ feel ชิงช้าเล็กน้อย
อ๋อ อันนั้นอะ
เราไม่ได้เล่นเลยนะ
ถ้านั้นค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวนะ
เออเราถอยเถอะ
คุณลูกค้าบ้านเดียวกันใช่ไหมคะ ถ่ายคุณพี่คนนั้นด้วยใช่ไหมคะ โอเคได้ค่ะ
นั้นเลยครับ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ ได้ค่ะสักครู่นะคะ
อันนี้เดินยังไงคะเนี่ย
เดินเหยียบคู่หรือว่าจะเรียกเส้นเดียวก็ได้ค่ะ ลูกค้าลองดูได้เลยค่ะ กินบรรยากาศรับลมค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
พี่เขาจะอยู่เป็นเพื่อนเธออยู่แล้ว
คุณลูกค้าขาแล้วกล้องล่ะคะเอากล้องเอายังไงดีคะ
เดี๋ยวถ่ายน้องเขาให้เสร็จก็ได้ครับเดี๋ยวฝาก
ได้ค่ะ